ถ้าเกิดเราจะถามว่าคุณสบายดีไหมคะ ต้องถามว่าอะไรดี ไหนบอกเป็นลูกครึ่งพูดภาษาอังกฤษได้ไงคะ
หนูพูดได้นิดนึง
ฉันสบายดีพูดว่าอะไรได้มั้ง I am
I am สบายดี สบายดี
คุณครูอยากให้เด็กเอาวิธีการสอนเนี่ยไปสอนนักเรียนคนคนหนึ่ง
สอนเลยครับอาจารย์
ไหนใครอยากเป็นครูบ้างคะ ทั้งคู่เลย สอนวิชาอะไร สอนวิชาอะไร
วิชาอังกฤษค่ะ
วิชาอังกฤษ อ่ะไหนลองแนะนำตัวเป็นภาษาอังกฤษให้คุณครูมะนาวให้ฟังหน่อยค่ะ
Hi, my name is Maria. I'm six years old.
Okay, and you?
Hello, my name is Mia. I am six years old.
Yeah, six year, years old. อ่าโอเค อ่ะเรารู้ไหมว่าการเป็นครูเนี่ย หลักๆ เลยต้องต้องทำอะไรบ้างคะ
สอนนักเรียนค่ะ
แหมเป็นครูก็ต้องมาสอนนักเรียนถูกแล้วเหรอครับมาเรีย
กันใช่ไหมคะ ไหน
ค่ะ
โชว์ step ให้ดูหน่อย A ถึง Z อ่า
หนูค่ะ
โอเค
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z
อ่า very good หน้าตาลูกครึ่งแบบนี้เป็นลูกครึ่งอะไรอะคะ
ลูกครึ่งเยอรมันค่ะ
เยอรมัน
ส่วนหนูลูกครึ่งฟินแลนด์ค่ะ
แล้วพูดภาษาเยอรมันได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
โชว์หน่อยค่ะ
Guten Tag
Guten Tag ก็ Good morning ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่ะแล้วฟินแลนด์อะคะ
Moikka เพราะว่า hello ค่ะ
พูดได้หลายภาษาแบบนี้ก็เป็นคุณครูสบายแหละครับแต่ในวันนี้ขอภาษาอังกฤษก่อนก็แล้วกันนะครับจิวซ่าเอาแบบพลิ้วๆไปเลย
อ่ะแล้วสมมติถ้าเราอยากจะเข้าบทเรียนในการสอนภาษาอังกฤษให้กับน้องๆอย่างนี้ เราจะเริ่มยังไงดีจาก basic
Good morning
Good morning คือสวัสดีตอนไหนเอ่ย
ตอนเช้า
ตอนเช้า
ค่ะ
อ่ะเราต้องออก accent นิดนึงถ้าว่าเราเป็นครูภาษาอังกฤษใช่ไหมอ่ะลองพูด Good morning
Good morning.
Good morning.
Very good. Good afternoon.
Good afternoon.
Afternoon.
And good
Good
Evening.
evening.
Very good. Good evening.
Good evening. Good evening.
Okay, and ราตรีสวัสดิ์เหรอคะ Good night.
Good night.
Good night.
Again, good night.
Good night.
Good night.
อ่ะแล้วถ้าเกิดเราจะถามว่าคุณสบายดีไหมคะ ต้องถามว่าอะไรดี ไหนบอกเป็นลูกครึ่งพูดภาษาอังกฤษได้ไงคะ
หนูพูดได้นิดนึง
อ้าวไหนมาตอนแรกโชว์สักพลิ้วเลยพูดได้นิดเดียวและภารกิจจะผ่านไหมครับเนี่ยนีญ่า
ถ้าอยากจะรู้ว่าอ่ะถ้าเด็กๆอยากรู้ว่าคุณครูมะนาวเนี่ยสบายดีไหมจะต้องถามว่าอะไร How อะไรเอ่ย
How much? How much?
How much นี่เขาไว้ถามว่าราคาเท่าไหร่ไม่ใช่สบายดีไหม
อ่ะเดี๋ยวออกเสียงตาม How is it going?
How is it going?
Okay, again, how is it going?
How is it going?
อันนี้ก็แปลว่า how are you ได้เหมือนกัน ถ้าเกิดถ้าเกิด teacher จะบอกว่า I ฉันสบายดีพูดว่าอะไรได้มั้ง I am
I am สบายดีสบายดี
ใช่ครับสบายดีแต่เขาให้ตอบภาษาอังกฤษครับนี่ก็มั่วนิ่มใช้ภาษาไทยอย่างเดียวเลยนะครับเนี่ย
I am fine. Okay, I am great.
I am great.
ถ้าไม่สบาย I am sick.
I am sick.
ถ้าไม่ว่าง I am busy.
I am busy.
โอเคจำได้นะ
อืมจำไม่ได้
อ้าวจำไม่ได้แล้วจะไปสอนคนอื่นได้ไหมล่ะครับทีนี้
โอเค เมื่อกี้เราจำได้แล้วใช่ไหมคะว่าคุณครูสอนแบบไหน
จำได้แล้ว
อ่าเด็กๆ มีจะอะไรจะถามคุณครูอีกไหมคะ
มีค่ะ Are you married yet?
อะไร เอ่ย No, I'm not married yet.
Because I know you don't marry yet because you don't have a ring.
Ah, you're smart girl. อ่าแล้ว how about you? What do you want to ask me?
Do you have a ลูกเทพ
ลูกเทพ
แหมมาเรียนี่คำถามทันสมัยทีเดียวครับแล้วมีไหมล่ะครับคุณครูลูกเทพถ้ายังไม่มีนี่เอาจิ๋วซ่าไปเลี้ยงที่บ้านไหมครับรับรองแต่ละคนนี่สุดๆเลยนะครับครูจากนั้นคุณครูก็สอนหลักการสอนภาษาอังกฤษให้กับจิ๋วซ่ากันพอสมควรเลยแหละครับเพื่อจะเอาไปปฏิบัติภารกิจของเราในวันนี้นั่นเอง
โอเค วันนี้คุณครูมะนาวมีภารกิจให้เด็กๆทำอ่าจำได้ไหมคะว่าวิธีการสอนเป็นยังไง เด็กๆจำได้นะ คุณครูอยากให้เด็กเอาวิธีการสอนเนี้ยไปสอนนักเรียนคนคนหนึ่ง คุณครูจะให้เวลา สี่สิบ นาที แล้วถ้าเด็กนักเรียนคนนี้ทำข้อสอบผ่าน หนูทำภารกิจผ่าน แต่ถ้าเขาทำตก ภารกิจหนูไม่ผ่าน โอเคไหมคะ
ค่ะ
เข้าใจนะคะ
เข้าใจค่ะ
อ่าแล้วถ้าเกิดว่านักเรียนสอบผ่านนะคะ คุณครูก็จะมีเหรียญทองให้คนละหนึ่งเหรียญเอาไปเลย อยากได้ไหมคะ
อยากได้ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราต้องทำไมตั้งใจสอน โอเคไหมคะ
ใช่แล้วครับต้องตั้งใจสอนและต้องตั้งใจอย่างมากด้วยเพราะนักเรียนที่จะมาเรียนในวันนี้นี่จะเป็นใครกันนั้นผมไม่รู้จะอธิบายยังไงดีไปชมกันเลยครับ
สวัสดีครับอาจารย์
อย่าบอกนะครับว่าคนนี้โอ้โหงานเข้าแล้วครับจิวซ่าคุณลุงแอนนาชวนชื่นนั่นเองจะมาเรียนกับเราในวันนี้พูดไทยนี่ยังไม่ค่อยชัดและจะมาเรียนภาษาอังกฤษรอดไหมครับเนี่ย
คนไหนอ่ะที่เป็นอาจารย์วะ
เป็นยังไงครับคุณครูลูกศิษย์คนนี้พอสอนได้ไหมครับรับรองฮาอย่างแน่นอนครับคุณผู้ชม